สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สุขสันต์เช้าวันอังคารนะคะ กับบรรยากาศสดชื่นยามเช้านะคะ หลังบ้านแอดเมย์นะคะ ท้องฟ้าสวยงามยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฟังเสียงสรรพสัตว์น้อยใหญ่ เสียงนกเสียงกานะคะ บรรยากาศยามเช้าสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นกกาพากันบินออกหากิน ตัวเล็กตัวน้อย <laughs> ก็ท้องฟ้าบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นสดชื่นยามเช้า วันนี้ฟ้าสวยนะคะ ตื่นมาฟ้าสวยงามนะคะ สดใสยามเช้า ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ มะม่วงออกยอดใหม่นะคะ เต็มต้นเลยนะคะ ปีนี้ นี่ออกยันราก <laughs> ออกยันโคนต้นนะคะ บรรยากาศ ก็ชมบรรยากาศที่บ้านเมย์นะคะ เช้านี้ฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดวงอาทิตย์ ค่อยๆแย้มนะคะ ก็ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เสียงนกเสียงกา เสียงไก่ขันยามเช้ากับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ เราชมบรรยากาศสดชื่นยามเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วาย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  เหยียบโดนอะไรไม่รู้นะคะ เช้านี้ท้องฟ้าสวยนะคะ ถึงแม้พระอาทิตย์จะไม่ขึ้นเต็มที่นะคะ เพราะว่ามีเมฆมาบังนะคะ แต่บรรยากาศก็สดชื่นสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็6 โมงกว่าๆนะคะ 6 โมงเช้า โมงกว่าๆ รอชมบรรยากาศด้วยกันกับเมย์นะคะ ชมต้นไม้ดอกไม้สวยงามยามเช้าด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมดอกกระดังงานะคะ เพลี้ยนะลงกระทั่งดอกกระดังงานะคะเพื่อนๆค่ะ หอม ก็มีหลายต้นนะคะ อันนี้ต้นเดียวก็ดอกเยอะนะคะ แต่ว่าเนี่ย เพลี้ยลงนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาบอกว่ามันลงทั้งกระดังงา <laughs> ดอกไม้ ไปค่ะเพื่อนๆ เลาะต่อนะคะเลาะต่อ เลาะต่อ ชมดอกไม้กัน ยามเช้านะคะ ลีลาวดีก็ออกดอกทั้งปีเหมือนกันนะคะ ยอดมันนะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมนกชมไม้ ต้นไม้นะคะ ไก่ขันยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นมะนาว ต้นพริกนะคะ นู่นก็มีนะคะมะนาวก็ด้านในนู่นก็มีต้นหนึ่งนะคะ ด้านหลังบ้าน ด้านนู้นนะคะน้องสาวปลูกไว้ มะม่วงก็ปีนี้ น่าจะได้กินลูกดีนะคะเพราะ ออกใบอ่อนเยอะนะคะ โดยเฉพาะต้นเก่านู่นนะคะ มีมะม่วง3ฤดู แตกใบอ่อนกอไผ่ กอไผ่ทั้งหมดมี4กอนะคะในบ้านเหลือกินเลยนะคะเพื่อนๆนี่มะนาว อันนี้ลงใหม่นะต้นเก่าโทรมนะคะปลูกหลายปีแล้วลูกไม่ค่อยออก นี่แตกใบใหม่เยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆ เดินชมต้นไม้ใบไม้ต้นไม้นะคะ พืชผักสมุนไพรยามเช้าด้วยกันกับเมย์ บรรยากาศไม่ต้องไปไหนไกลนะคะสดชื่นอยู่หน้าบ้านเรานี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ในบริเวณบ้านนี่ก็ สดชื่นแล้วนะคะเพื่อนๆ บัว ชวนชมมีหลายพันธุ์นะคะ ดูดอกบาน บานชื่นนะคะ <laughs> ดอกสวยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเลาะชมบรรยากาศนะคะ ภายในบ้านนะคะ ยามเช้า เพราะว่าเช้านี้ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะคะ น้องสาวไม่อยู่ ไปตลาดนะคะ เมย์ก็อยู่แถวๆในบ้านนี่นะคะ ก็มาฟังเสียงนกเสียงกา เสียงไก่ขันยามเช้านะคะ ด้านนี้ก็เป็นด้าน จริงๆ ด้านนี้เป็นหลังบ้านนะคะ พอถนนตัดผ่านก็กลายเป็นหน้าบ้านไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช้านี้ที่บ้านแม่นะคะ อ่างทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ นี่นะคะ นกกาบินออกหากินกันนะคะนี่ แล้วก็มีนกเขาเกาะอยู่นี่ <laughs> ไม่รู้คู่หายไปไหนนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงจุกกู้จุกกู้นกเขานะคะ แถวนี้นกเขาเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye. Love love ค่ะ